เชิญคุณสรณะ เทพเนาครับ สิบเอ็ดนาทีครับ
ท่าน ประธาน สภาปฏิรูปท่านประธานคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ ท่านสมาชิกสภาปฏิรูปอันทรงเกียรติที่เคารพ กระผมนายสรณะ เทพเนา สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ด้านปกครองท้องถิ่นสองศูนย์เก้า ท่านประธานที่เคารพครับก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานคณะกรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญครับ ที่บรรจงลายลักษณ์อักษร ในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญนำเข้าสู่การปฏิรูปประเทศ เพื่อ ผลพวงเพื่อการแก้ไขปัญหา ของประเทศที่ฝ่าลมอุปสรรค ในสังคมโลก ผมคิดว่าในเวลานี้ถึงบรรยากาศของการปฏิรูป พี่น้องประชาชนติดตามความเคลื่อนไหว ไม่ว่าชาวชนบทและสังคมเมือง ท่านประธานครับถ้าเรากล้าคิด กล้าปฏิรูปแล้วต้องกล้าพอที่จะปฏิรูปจิตใจ ของเราด้วยชาวพุทธเชื่อว่าใจทำหน้าที่เป็นประธานถ้าใจเรายังเป็นแบบทุนนิยม สามานแล้วเราจะสร้างอนาคตให้สวยสดได้อย่างไร การเมือง ที่เกิดวิกฤตในเวลานี้ก็คือว่า เราเห็นสภาพถึงความล้มเหลวของระบบการเมืองจนกระทั่งแบ่งฝักแบ่งฝ่าย สไลด์ขึ้นครับ องค์กรของการขับเคลื่อนของการปฏิรูปประเทศเริ่มต้นในขณะ เมื่อก่อนการปฏิวัติเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วิกฤตการณ์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เนี่ยสาเหตุที่เกิดขึ้น ในการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมซึ่งสภาเห็นชอบเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกกปปส และนปช เมื่อวันที่สิบเอ็ด รัฐสภาวุฒิสภาลงมติไม่เห็นชอบ ในหลักการของกฎหมายฉบับนี้ การชุมนุมในเวลานั้นยืดเยื้อเป็นเวลาสองร้อยวันเต็มๆนะ มีความขัดแย้งของคนในชาติและล้มตายและสูญเสีย บาดเจ็บกันเป็นจำนวนมาก กระผมได้มีโอกาสได้มีโอกาสได้ยื่นหนังสือเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อ ท่านประธาน สุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยในภาพครับ ซึ่งเป็นวุฒิสภาครั้งนั้นเป็นที่พึ่งครั้งสุดท้าย ของบ้านเมือง โดยไม่มีที่จะหาทางออกอื่นใด เพราะท่านจะต้องตัดสินใจ ที่จะต้อง ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมเสนอให้ สมาชิกวุฒิสภาในขณะนั้นได้หาทางออก โดยปรึกษาองคมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และรวมทั้ง ผู้ที่มี อำนาจทางบ้านเมือง ปรึกษาว่าหาทางออกหนึ่งให้มีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็ม มาแก้ไขปัญหาของชาติ ประเด็นที่สองให้มีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ประเด็นที่สามก็คือว่า ในรัฐบาลชุดใหม่ของการบริหารประเทศนั้น ให้จัดเตรียมงบประมาณ ของแผ่นดิน และแก้ไขปัญหา ในเรื่องค่าจำนำข้าวของชาวนา รวมทั้งจัดสรรเม็ดเงินให้กับองค์กรการปกครองท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจ ซึ่งขณะนั้นท้องถิ่น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม แห่งรอคอยเม็ดเงิน จำนวนนี้ สถานสถานการณ์วิกฤต จนกระทั่งท่านประธานครับ วันที่ยี่สิบสอง ดำเนินการปฏิวัติรัฐประหารทันที ตรงนี้เข้ารัฐบาลโดยคสช.และเป็นจุติของเรากำเนิดขึ้นสปช.สนช.แม่น้ำห้าสายรวมทั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เข้ามาอยู่ตรงนี้ ท่านประธานครับเหตุการณ์เหล่านั้นเป็นที่ที่ผม ยอมรับว่าการแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองในวิกฤตนั้นผมขอชื่นชม รัฐบาลในการตัดสินใจ สไลด์ที่สองครับ ผม กับท่านผู้ว่าสยุมพร ที่นั่งข้างผมเนี่ย รวมทั้งพันเอกสฤษดิ์ การขับเคลื่อนปฏิรูปได้เกิดขึ้น โดยหลังจากที่ท่านประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญท่านอาจารย์บวรศักดิ์ รักษาการประธานลงบัลลังก์ ผม ไปยื่นเรื่อง ขอได้โปรดพิจารณา แก้ไขปัญหากฎหมายของท้องถิ่นค้างท่อในสภา สี่ร่างด้วยกัน สไลด์ที่สอง ที่สามครับ สมาคมพนักงานเทศบาลซึ่งผมทำหน้าที่เป็นนายกสมาคมได้ดำเนินการจัดประชุมสัมมนาครับ ยุทธศาสตร์การปฏิรูปองค์กรปกครองท้องถิ่นภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมได้กราบเรียนขอเรียนเชิญท่าน ประธานด้วยความเคารพท่านอาจารย์เทียนฉาย แต่ท่านติดภาระ ท่าน ปรากฏว่าได้รับความเมตตาครับท่านประธานที่เคารพ ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติไปร่วมเป็นประธาน และก็ได้เชิญท่าน หม่อมหลวงบรรดา รัฐมนตรีประจำสำนักนายกไปด้วย หลังจากนั้นก็ประธานยกร่าง ก็ไปพูดบรรยายปาฐกถาต่อ ท้ายที่สุดของ สไลด์ถัดไปครับ ผมต้องยอมรับว่าการเดินทางในมหาสมุทรแหวกว่ายของการปฏิรูป แม้ว่าเรา จะเดินทางมาไกล ผมอยากเห็นสภาการขับเคลื่อนการปฏิรูปและยุทธศาสตร์ของการปฏิรูปเดินหน้า รัฐบาลภายใต้รัฐบาล ในยุคก่อนๆที่ผ่านมาผมไม่ขอเอ่ยนามและไม่ขอพาดพิง แต่ในการปฏิรูปเอกสารปฏิรูปประเทศไทยที่หลายท่านสองร้อยห้าสิบกว่าคนเนี่ย สองร้อยห้าสิบกว่าท่านที่ได้รับที่แจกอยู่ข้างหน้าเนี่ย ในท้ายหน้าหกสิบห้า จะเห็นว่าคณะสมัชชาปฏิรูปมีการจัดตั้งเครือข่าย สิบสามเครือข่ายและรวมทั้งเครือข่ายต่างๆเข้าร่วมอีกหกร้อยองค์กร มีคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปยุทธศาสตร์สองยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์ความรู้และยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนของการปฏิรูป คณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปที่มีนายกรัฐมนตรีในอดีตที่ผม เป็นกรรมการสมัชชาปฏิรูปโดยนายกรัฐบาลอภิสิทธิ์นั้นเนี่ย ภายหลังยุบ ยุบสภาแล้วไม่ได้เดินหน้าต่อไป สภาขับเคลื่อนที่ท่านบุญเลิศ ทั้งหลายหลายท่านได้อภิปรายเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าดีครับ และต้องขอขอบคุณท่านชุดคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้จับประเด็นนี้ เพราะไม่มีใครหรอกครับว่า ภายหลังที่เราปฏิรูปแล้วเนี่ยคนที่จะขับเคลื่อนและการเคลื่อนไหวหรือไดนามิกแล้วเนี่ย จะให้องค์กรอื่นหรือรัฐบาลอื่นเนี่ยอย่าหวังเลยครับ ก็คงมีแต่พวกเราเท่านั้น ยกเว้นว่ารัฐบาลนั้นมีความตั้งใจและปรารถนาที่จะปฏิรูปอันโดยตรงและถาวรจริงๆผมเรียนเรื่องนี้กับท่านมนิต แล้วรวมทั้งหลายท่าน ท่านประชาธิรัฐในฐานะผู้บังคับบัญชาผม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ขอให้ท่านจับประเด็นเรื่องนี้เราเดินหน้าโดยไม่มีคำคอรหา แต่อย่างไรก็ดีครับกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าการสรรหาจะเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์หรือสภาขับเคลื่อน ขอให้เป็นหน้าที่ของคสช.
เพราะท่านทั้งหลายที่มานั่งอยู่ตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าท่านมาจากไหนท่านตอบผมได้หรือไม่ เพราะคสช.เป็นคนคัดสรร เรามาอยู่จุติเกิดตรงนี้เป็นแม่น้ำสายที่ห้า และวันนั้นผมต้องยอมรับว่า ท่านรอง ท่านรองนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์กิตติคุณ ท่านดอกเตอร์วิษณุเครืองามได้ให้ บอกกับผม ปรารภกับผมว่า องค์กรการปกครองท้องถิ่น ทั้งหลายที่ผมเป็นนายกสมาคมเนี่ย ขอให้ช่วยผลักดัน ให้ร่างรัฐธรรมนูญนี้เดินไปด้วยความ โลดแล่น และก็พา วงล้อม เวียนว่ายในมหาสมุทรไปถึงฝั่งให้ได้ ท่านให้ความเห็นว่าสายผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งรวมทั้งข้าราชการท้องถิ่น ที่มาจากการแต่งตั้งทั้งหมดเนี่ย เป็นสายที่เจ็ดแม่น้ำสายที่เจ็ดครับท่านประธาน ผมไม่อภิปรายว่า อย่างไรอย่างเดินหน้าอย่างไรก็ตามแต่ผมเสริมครับแม้ว่าในหลักการของกระทรวงมหาดไทย ที่จะ มอหลายคนมองว่ารวมศูนย์อำนาจแต่ผมกลับชื่นชมของการกล้าตัดสินใจของคณะการกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญว่าให้จับเรื่องภาคเข้ามาด้วย เพราะในสถานการณ์ภาค จากการศึกษาแล้วว่าที่ประเทศจีนเนี่ยสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยเขามีการกระจายอำนาจอย่างสูงมาก มีนายทหารท่านหนึ่งครับผมไม่ขอเอ่ยนามได้รับการบัญชาจากพระท่านนายกนี่เดินทางไปดูเรื่องรถไฟ และอยู่ในคณะที่ปรึกษาของท่านนายแพทย์กระแส ซึ่งผมเป็นที่ปรึกษาร่วมอยู่ด้วย จีนเขาบริหารเป็นภาค หลายหลายมณฑล หลายจังหวัดมารวมกัน งบประมาณนั้นอย่างที่ท่าน ดอกเตอร์บวรศักดิ์พูดมีงบประมาณจากกรมเหมือนประเทศไทยนะแต่แล้วงบประมาณอีกชุดหนึ่งจะลงไปในพื้นที่ โครงการใหญ่ๆครับ ไม่สามารถกระทำได้เลยแม้ว่าพระท่านนายกรัฐมนตรี ได้พูดเรื่องขยะ จะมี voucher เสียงตอบต่อต้านมากแต่ว่าถ้ามีภาคแล้วสามารถโครงการเหล่านี้จะเดินหน้าไปด้วยดีแก้ไขปัญหาของชาติผมใช้เวลาและเคารพกติกา และผมเชื่อว่าพวกเราทุกท่านเนี่ยที่นั่งทั้งหลายอยู่ในเวลานี้ จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสภาปฏิรูปไปถึงฝั่งและเป้าหมายตามที่วัตถุประสงค์เป้าหมายประชาชนรอคอย กราบขอบคุณท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณคุณสรณะนะครับ